สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งบ่าวเขยกลางเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแกงเขียดสู่ป้าสู่ลุงเพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดจังได๋เนี่ยเนาะ
สบายดีพี่น้องวันนี้ก็มาเฮ็ดเมนูแกงเขียดสู่ป้าสู่ลุงกิน
ใส่ผักหยังแหน่แกงเขียด
ผักตังคมแล้วก็ผักหอม
ผักบัวเนาะพี่น้อง
บัว
มืดๆแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ก็สิเป็นเขียดเฮาซับไว้เนาะ
เขียดจีนาหรือว่าเขียดโม่แหละพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นแกงเลยเนาะ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็สิปรุงเครื่องเนาะ ใส่แป้งนัวพี่น้อง ใส่แป้งนัว
ใส่
แล้วก็เกลือพี่น้อง
เกลือเฮาบ่ต้องใส่หลายเฮาใส่ปลาแดกนะพี่น้อง
ใส่น้อยหนึ่งพี่น้องยันเค็ม ถ้าบ่พอเราเติมได้เนาะพี่น้อง ผักที่เขาใส่ในแกงเขียดกันนี่เนาะพี่น้อง ผักขี้ส้มดังคมแล้วก็ผักหอมบัวพี่น้องเฮาล้างเรียบร้อยแล้วเฮาหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ แกงเขียดกับบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องใส่ ตำข้าวเบือใส่กับมักพริก แล้วก็มีเครื่องปรุงก็มีเกลือแป้งนัว ปลาแดกเนาะ กำลังผดอยู่ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็สิใส่ผักไปแล้วเนาะพอเขียดมันก็สุกแล้ว ใส่ผักลงไปแล้ว ผักนางตู่ใส่ละ
ใส่น้ำตาล
ดีปะ กำลังเดือดเลยพี่น้อง นี่เนาะหน้าตาคนก็ได้ บ่าวเขยกลาง เสร็จเมนูสู่ป้าสู่ลุงกินเพิ่นว่าได้
ชั่วโมงหนึ่งได้700
เอาเลยเนาะพี่น้องวันนี้ทาเบิ่งตอนมันสุกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็แกงเขียดเขาก็สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะบัดตอนกินเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ พี่น้องเมนูเฮามื้อนี้ก็มีสองอย่างมีผักดองหรือว่าส้มผักบัวเลยเนาะพี่น้องแล้วก็มีแกงเขียดเนาะ พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดีสวัสดีพี่น้อง
มากินข้าวบัดนี้
อ่ะ
สวัสดี
เป็นยังแถว ห้องปลาลุงกินข้าวไหม
มาเด้อปลาลุงมากินข้าวนำกัน
เสนอเมนูพร้อม มีอะไรกิน
ยังอ่ะ
ชมพัก
คือหยังอีก
แกงเขียด
แกงเขียด
ตัวอยู่เป็นอ่อง
แกงเขียดมันมีหมกผิก
มา
อืม
อ๋อลองเขียนให้มัน
บ่เห็นเนี่ย ยังบ่เห็น
มะพริก
เป็นอะไรแกงเขียด
ลูกโดด
เอามาอีตุง
โอเค
เจ้ามือจะพากันไปขุดหอยโอ้ยเหียบไปเลย
เอาบ่วงมาให้คือบ่วงเจ้า
อืม
เอามาอีกขอ
บอย
ครบครบ
เราขั้นเท่าไหร่เนาะ
มันนี่บหนาวแล้วมั้ย
บนหนาวช่องจำมือเลย
ฮะ
สองมือ
กำลังดีอากาศนะ
มันนี่เคยกลางแกงเขียดถูกกินพี่น้อง
เฮ็ดแล้ว
มือนั่นกับแกง
อืมมื่อกับกลางมื่อกับกลาง
มื้อหน้าไผแกงเจ้าบ่
อืม พออยู่กรุงเทพเพิ่นเห็ดให้เฉพาะกินประจำ
<laughs> ข่อยยังเฮ็ดบ่เป็นซ้ำเพิ่นพี่น้องเหรอ มีแต่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้กิน
มื้ออื่นผัดหอยที่กินค่ะ
นั่นแหละพออยากอยู่
หน่วย
หอยตกกี้
หน่วยใหญ่ เรือซอยๆบ่
ซอยเอา
ผัดเป็นหัวเลย
มันใหญ่โพด
บ่นัวเด้เนาะมันใหญ่โพด
บ่เขาเนื้อเขาหนังนะ
อ่า
มีปลาหัวปลาคอนะ โอ้ย
ต้มแล้วก็ เอาออกมาแล้วก็ไปพัดแบบนี้เนี่ยไม่ใช่
อันเพิ่นขาด
ไอ้จิพัดเป็นโตใหญ่แบบเจ้าฮะ
มันบ่นัวเด้เนาะ
กินกับบ่ได้เลย
แต่กลาง
ผัดใส่ผักกะเพรา ผักโหระพาเนาะแซ่บ ลวกมันชุก
อืมต้มเมื่อมันสุก
ทำมาขบเบิ้ลนี่อันกระโตกทำนี่หามุดปึ้ง
บ่พอครับ
อืม
ยังสี่คนเนาะ
อืม
พ่อแม่กับบ่พรชักจ่อย
คาแมนบ่ออกเฮือนหา
อืม
กระโตกเดียวในรอบวงแล้ว
10 คนพอดีคนในเฮือน
อืม
เผ็ดหรอมัน
เผ็ดอะไร
ผิดงาน
พริกเก็บมาหมดแล้ว
อืมเผ็ดแต่มันหอมนะ
หอม เอาแกงเขียดได้บ่หอมแกงหอมพริก
หอมแกงเขียดเลย มันได้เป็นน้องมักผิกวะ แซ่บโอเคแกงเขียด มันได้กลิ่นหอมผักอะไรนั่น
พักไงนะ
สมดังคมดังคมมาก
ก็ไปเชียร์ใช่
คือเอา
แต่ก็ของหาไปเชียร์ใช่ไหม
มันยังบุเกิดครับชาวบ้านเนาะ
เดี๋ยวมันยังมาแห้งมั้ยนะ
จักหน่อยค่ะ
กระลุ่ม
ยังไม่จับหนึ่ง
เดี๋ยวมันกระบืดเต็มเลย เป็นเลยที่ต้มผักนะ
นะ
เป็น
โอ้ยเป็นเลยหมดห่านี่
แต่ก็สมปันใด
กินมันก็บ่อยากไปนะ
เอามืออื่นมาผสม ก็ขั้นข้าว
มีกินชมตีนอยู่นะ บ่ได้กินมัน
คือไปซื้อเหรอ
ชื่อเหรอ เราอยากเอาบอกผม
เผ็ดแล้วก็ทำสดน้ำ
เฮ้ยห้อยของเขานะ
อืม
เพื่อจะสดน้ำมาได้กินขั้นตอน เว้นแกงเขียดบ่ได้กินตอนกินแต่น้ำ
บ่อยากบ่แพ้ว บ่หมักเนาะ
อยากกินแต่น้ำมัน แซ่บดีน้ำมัน
กินผักที่เลย ผักมันก็มี
เผ็ดๆมาส่วนน้ำห้อนคอขนาดนั้น
อืม
กินลาบเขาเลย
ตกลงมันเน่าของเขา
อืม
เอาไปเน่าอ่ะ
อ๋อสองมือละ
ไปเย็นนะ
เราเปลี่ยนเราไปกินทั้งอู้ คันดีๆอ่ะ
งง
คันแล้วแม่นด้วย
อันนี้ให้มันห่อนแดดได้มันจังเป็นวิธีค่ะปกติกลิ่นมันหอมผักบวช อันนี้กลิ่นมันอูด
ผักอันอื่นบ่มักปานใดนอกจากผักกะหล่ำ อันนี้บ่ได้กินปานนั้นแต่ผักกะหล่ำ
เบิ่งก็ไปเห็นเลยมันมากินใช่
กะหล่ำมันแซ่บบ่
ว่า ไอ้สาวตะกะแตนในผม
เช้านี้นอนตื่นสายค่ะ
กระแตนอยู่ในผม
ตื่นมาเห็นยังเช้าเบิดยังเวียก นอกจากมาหนึ่งข้าว
ปกติเมื่อไว้กว่าหันจนแจ้งมันไปตลาด
ไก่กันก็พอเมื่อแล้ว
เมื่อยมันรับต่ออีกได้จ้ะ
เขา เมื่อมาก
บ่ตื่น
บ่นอนบ่ตื่น
ปีกมันผึบผึบผึบ
นอนหลินโทรศัพท์เลยกัน เอาอีก
ไก่คันจะเคยลบ
คันกกจักโมงคันกก
สี่ทุ่มเขาอาบน้ำยังคันแล้ว
5 ทุ่มเที่ยงคืนคัน มันจะมีคันอยู่สามช่วง คันชัดฟาดนะไก่ทั่วแถวข้างบ้าน
คันช่วงละจักบาท
โอ้ยบ่ได้นับแล้ว มันจะมีสามช่วง เพราะมันคันโดนเติบมันหยุดแล้วก็เฮิงๆ มันคันในช่วงที่สองช่วงที่สามมันแจ้ง ตื่นแต่เช้าอีไก่
ไก่ได้ตื่นแต่เช้ากว่าหมูก่อน
จุ่มยังกินให้นะ
คนนอนมันยัง ย่างหากินหลายๆมันนอนไวได้ว่าแล้วก็
ตอนเช้าอะ
ไก่มันนอนไวแล้วก็มันก็ตื่นไว เฮ้ยมันนอนหมดเลยเด้ครับ
มามันนอนหมดเลยนะทีนี้
เผ็ดบ่อันนี้ <laughs> จะแพ้เผ็ดจุกบุกก็กึก
ที่ว่าผิงบ่เผ็ด
แกงเขียดในน้ำขาด
อยากกินขวดหนูนาแล้ว คือกินแซ่บ
เออ
จะมาไปกินเบรกครับ
บึงก้นหมองามเลยพี่น้อง
ล่างได้ทางในสิ ล่างกับบ่ไหวดอกมันบ่ได้ไอ้นี่บ่ได้ดังแก๊สใส่แก๊ส
โจดกินไม่หาเนื้อเขียดค่ะ
เย็นแล้ววะ
เห็นเนาะ เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเอาไว้สำหรับนี้ก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ซัพพอร์ตหน่อยเด้อ ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดี
สบายดีสวัสดีพี่น้อง
แล้ว